สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัตินะครับ ตามที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับว่าภัยพิบัติเนี่ยปีนี้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสิบสี่ เนี่ยผมก็มองแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่ Black Swan มันอาจจะเป็น Grey Rhino แรดสีเทาหรืออาจจะเป็น Grey Swan นั่นคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นประจำทุกปีทุกฤดูกาลนะครับแต่มันจะมาเร็วแรงหรือคาดคิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามดู เพราะปีนี้นะครับ นะท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า มันก็เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มจากพายุนะลูกใหญ่ไต้ฝุ่นนะหว่องฟงที่เข้าฟิลิปปินส์ เมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับนะก็ทำความเสียหายนะครับให้ฟิลิปปินส์นะในตามรูปนะครับ ก็ทำให้พูดง่ายคือท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยซึ่งต้องมี social distancing ต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมต้องมีการกักตัวอยู่ในบ้านนะครับแต่พายุนะก็มากวนนะครับ <laughs> มากวนให้คนเนี่ย จะต้องไปอยู่รวมกันในศูนย์อพยพนะต้องออกจากบ้านนะครับนะเพื่อไปรวมกลุ่มเป็นก้อนกันนะนั่นก็คือเป็นปัญหาที่ถามว่า ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยต้องการ social distancing การเว้นระยะห่างทางสังคมต้องการการกักตัวอยู่บ้านเนี่ยแต่มันมีความจำเป็นต้องอพยพนะครับออกจากบ้านนะเพื่อหนีพายุไต้ฝุ่นหว่องฟงนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจึงทำให้ต้องไปรวมกลุ่มกันนะมันจะทำให้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยมากขึ้นหรือไม่นะ ซึ่งสิ่งนี้ผมเคยพูดให้ฟังนะครับว่าสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยอย่าไปคิดว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดขึ้นอันนี้มันก็หายไปโควิด สิบเก้า อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นแค่นั้นเองนะซึ่งผมเรียกว่าเป็นตัวจุดชนวนหรือเรียกว่า triggering นะครับแต่สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลในทุกปีนะภัยพิบัติภัยแล้งนะครับมาถึงเรื่องของพายุต่างๆทั้งไต้ฝุ่นทั้งไซโคลน นะครับมันเกิดขึ้นและสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือว่านะมันอาจจะเกิดขึ้นแรงนะหรือเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด มันจะเกิดขึ้นในลักษณะเป็น black swan นะหรือว่าถ้าไม่ใช่เช่นนั้นเนี่ยจะเป็น grey rhino ซึ่งเรามองว่ามันอาจจะไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ อะไรนะแตกต่างนะหรือว่าพลิกคาดหมายแต่เราไม่รู้ว่าแรงกระแทกมันเข้ามาเนี่ยมันหลุดโค้งเข้ามาเมื่อไหร่นะครับนะสิ่งนี้จึงพูดไว้ทุกท่านเนี่ยนะต้องเตรียมรับมือไว้ด้วยนะไม่ใช่มองว่าโควิด สิบเก้า แล้วก็จบแล้วนะครับพอโควิด สิบเก้า จบ New Normal แล้วก็จบ มาจะมี Black Swan นะมีตัว Grey Rhino นะแรดสีเทาหรือจะเป็น Grey Swan นะฮะซึ่งเราคาดคิดไม่ถึง นะกึ่งกึ่ง Black นะ Swan แต่ไม่ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ Grey Rhino ซะทีเดียวมันนั้นมันแวบเข้ามานะอย่างตอนนี้ก็มีพายุอีกลูกหนึ่งนะเข้าทั้งอินเดียแล้วก็บังคลาเทศนะครับนะซึ่งมันมีชื่อว่า อัมพันนะครับนะซึ่งประมาณวันสองวันนี้นะครับนะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ย มันจะเข้านะนะไปในบริเวณ อินเดียกับบังคลาเทศนะเขาเรียกว่ามันเป็น ซุปเปอร์ไซโคลนด้วยซ้ำไปนะเพราะความเร็วลมนี่มันไม่ธรรมดานะครับมันเป็นพายุเขาบอกในรอบหลายทศวรรษอะนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ เพราะฉะนั้นอำนาจทำลายล้างเนี่ยนะมันไม่น้อยไปกว่าในยุคนั้นนะครับซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วลมของมันเนี่ยนะมันไม่ใช่ไต้ฝุ่นธรรมดานะหรือว่าไซโคลนธรรมดานะมันความเร็วลมธรรมดา เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนะมันก็เป็นพายุแต่นี้มันนะความเร็วลมเนี่ยมันแรงมากนะครับ นะเขามีการคาดการณ์กันว่าความเร็วลมเนี่ยมันไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับหรืออาจจะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบด้วยซ้ำไปนะนี่เป็นการคาดการณ์แล้วก็มีทิศทางนะที่จะพุ่งขึ้นไปนะตรงอ่าวเบงกอลนั่นเองนะระหว่างอินเดียกับบังคลาเทศซึ่งก็จะส่งผลกระทบถึงไทยเรานะเขาบอกในช่วงวันสองวันนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะ นะเห็นไหมความเร็วลมเนี่ยมันทะลุไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงนะ มันเร็วกว่าพายุไต้ฝุ่นธรรมดาพายุไต้ฝุ่นธรรมดามันทะลุหนึ่งร้อยยี่สิบนะอันนี้มันซูเปอร์นะไต้ฝุ่นซูเปอร์ไซโคลนนะชื่ออัมพันนะ เพราะฉะนั้นทางภาคตะวันตกของไทยนะครับก็จะเจอพายุฝนตกนะครับฝนฟ้าคะนองนะอาจจะมีแผ่นดินถล่มนะ อันนี้ก็เป็นตามการคาดการณ์นะโดยทั่วไปนะครับเพราะนี่คือสิ่งที่ผมเคยบอกแล้วนะว่าท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะให้รับมือไว้นะเพราะเราคาดคิดไม่ถึงไม่รู้มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง นะอาจจะเป็นธรรมชาตินะครับนะกำลังเตือนมนุษย์นะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเฉยๆนะครับนะเราจะมองเห็นว่า ทิศทางที่มันพุ่งเข้ามาเห็นไหมครับนะมัน ค่อนข้างจะ พื้นที่กว้างเหมือนกันพอสมควรนะซึ่งมันเคยเกิดขึ้นมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วแล้วมีผู้เสียชีวิตหลายพันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะรายงานข่าวนะจะประมาณ เก้าพัน คนด้วยซ้ำไปนะก็ถือเป็น ข่าวที่น่าสนใจนะตามที่ผมคาดการณ์ มีข่าวหนึ่งคือเรื่องข่าวแผ่นดินไหวนะครับซึ่งก็เกิดขึ้น ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับนะแต่รายงานในบ้านเรารู้สึกว่าจะเพิ่งรายงานเมื่อเช้านี้นะครับว่ามีแผ่นดินไหวนะครับนะขนาด ประมาณ ห้าจุดศูนย์ นะครับเกิดขึ้นในประเทศจีนนะ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ตามที่ผมคาดการณ์นะครับผมบอกมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะฮะแล้วเวลามันเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะไหวต่อๆกันเพราะว่ารอยแยกเวลามันขยับเนี่ยมันจะส่งผลไปที่รอยแยกอื่นๆเราก็ต้องดูว่าในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะมันจะส่งผลถึงการไหวมาถึงบ้านเราด้วยหรือเปล่านะในภูมิภาคอื่นด้วยหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดศูนย์ เนี่ยทางตะวันตกเฉียงใต้นะครับนะของมณฑลยูนนานของจีนนะเราเห็นบรรดานักเรียนนะนักศึกษาเรียนเรียนอยู่นะครับนะเกิดอาการแตกตื่นแผ่นดินไหวนะครับโดยที่ว่ามันมีศูนย์กลางนะครับนะของการไหวนะของแผ่นดินไหวเนี่ยลึกลงไปใต้ดินที่ระดับ แปด กิโลเมตรนะครับ โดยทำให้บรรดานักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ แล้วก็คณะต่างๆนะครับนะของโรงเรียนระดับประถมมัธยมนะทั้งต้นและปลายเนี่ยเห็นไหมเกิดอาการแบบต้องหมอบใต้โต๊ะนะก็คือเวลาแผ่นดินไหวเนี่ยวิธีการเขาบอกต้องหลบใต้โต๊ะแล้วถ้ามันพอจะเคลื่อนย้ายได้นะเขาก็จะลุกขึ้น แล้วก็ตั้งแถวนะครับเอาอะไรกันศีรษะแล้วก็ออกจากอาคารซะนะครับเพราะฉะนั้นตามข้อมูลข่าวเนี่ยก็บอกว่าบรรดานักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับก็มีการเคลื่อนย้ายนะครับนะต่างก็อพยพเนี่ยออกจากบรรดาอาคารต่างๆนะอันดาเพราะว่าถ้ามันไหวเกินกว่า ห้า หก อย่างเงี้ยมีโอกาสที่อาคารจะถล่มนะเสียหายนะ เขาก็จะมีแผนในการอพยพออกจากบรรดาอาคารต่างๆตามขั้นตอนนะครับที่เขาฝึกฝนปฏิบัติมานะครับ แล้วก็ออกมาทำอะไรครับ ก็ออกมานั่งในที่โล่งนะออกมานั่งในที่กลางแจ้งนะออกมาร้องเพลงนะครับออกมาแต่งกลอนนะครับนะเพื่อที่จะคลายความวิตกกังวลนะครับความเครียดนะจากเรื่องของแผ่นดินไหวนั่นเองนะ เอ่อ แล้วก็ ตามรายงานข่าวนะครับนะบรรดา พวกนักเรียนนะครับ นิสิตนักศึกษาและบุคลากรเนี่ยนะครับก็ปลอดภัยนะครับ ก็เรียกว่า ในแผนกนะครับนะบรรเทานะแผ่นดินไหวนะของมณฑลยูนนานนะครับก็ได้ประกาศนะครับนะ ถึงสถานการณ์ฉุกเฉินนะในระดับที่สี่นะครับระดับต่ำที่สุดนะครับที่เป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาข่าวนะที่ผมเห็นว่า ผมติดตามข่าวมาช่วง อาทิตย์สองอาทิตย์ละนะแต่ตอนแรกก็เห็นที่ฟิลิปปินส์ก่อน ก็มาเห็นที่บังคลาเทศกับอินเดียนะครับไต้ฝุ่นหว่องฟงก่อนตอนนี้มา ซุปเปอร์ไซโคลนอัมพันนะครับนะก็เห็นแผ่นดินไหวที่จีนนะครับซึ่งผมก็มองว่า ในช่วงนี้นะอาจจะเกิดมากขึ้นมากขึ้นนะครับเป็นส่งสัญญาณเตือนมาให้เราต้องมาระมัดระวังเหมือนกันนะมันใครคิดว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะยังไปโฟกัสอยู่ที่โควิด สิบเก้า ผมมองว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันยังไปอีกนะอย่างน้อยๆก็คงจะต้องข้ามปีนี้ไปอ่ะนะยังไม่จบนะโควิด สิบเก้า เพราะกว่าจะผลิตวัคซีนกว่าจะอะไรเสร็จนะครับแม้แต่โรงเรียนเปิดเนี่ยนะผมยังมองเลยว่า เราดูข้อมูลบทเรียนจากฝรั่งเศสนะครับว่าโรงเรียนเปิดเนี่ยนะมัน ส่งผล อย่างไรนะครับนะบางทีเด็กเนี่ยนะมันการศึกษาเนี่ยไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถปรับปรุงนะวิธีเรียนออนไลน์แบบนี้ได้ให้มีประสิทธิภาพ ก็จะดีขึ้นแต่ปัญหาโครงสร้างแบบที่บอกนะความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยอ่ะนะครับทำให้ประสิทธิผลและประสิทธิภาพการเรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้มีความรับผิดชอบนะครับนะต้องไปปรับปรุงดูแลกันนะแต่สิ่งที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่า ในเรื่องของท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยต้องมองเผื่อไว้ด้วยนะเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับนอกจาก เรื่องของโควิด สิบเก้า นะที่ รับมือกันอยู่นะเพราะเราไม่ทราบนะว่าอะไรจะเป็น Black Swan ตัวต่อไปนะครับอะไรจะเป็น Grey Rhino อะไรจะเป็น Grey Swan นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้อง ใช้สติปัญญาตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทนะครับเราก็รับมือ อย่างมีสติปัญญานั่นเองนะมันใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตามและถึง ArjarnSek เสมอมาขอทุกท่านพ้นภัยพ้นวิกฤตนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ